เอาเลยครับผมนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมเราก็ช่วยกด Subscribe Channel Boss TV กันด้วยนะครับผมนะ channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะ เอาในครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมนะฮะหรือรีวิวนั่นเองนะครับผมนะฮะก็สำหรับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเป็น 1v1 นั่นเองนะครับผมนะฮะก็สำหรับ มืออาชีพของ นัก PVP เลยก็ว่าได้นะครับผมนะใครคิดว่าโหดใครคิดว่าเก่านะก็สามารถมาเจอเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้จะเห็นได้ว่าเรามีเลเวลด้วยนะครับผมนะเห็นไหมนะซึ่งข้างบนนี่จะเป็นเลเวลเห็นไหมสำหรับใครที่ฆ่าได้เยอะนะครับผมนะสมมติว่าเราฆ่าเยอะเลเวลก็ได้เยอะนั่นเองนะครับคนนี้ไม่ต้องแปลกใจนะใครไม่รู้นะครับผมนะก็โอเคนะเดี๋ยวผมก็จะมา ลองเล่นกันเลยดีกว่านะนี่ก็จะเป็น kit PVP นั่นเองนะครับผมนะนี่ก็เป็น อุ้ยอะไรวะช่างแม่งมันดีกว่านะอันนี้ก็คือ PVP ในเขาผมนะสำหรับคนที่เป็น VIP เท่านั้นนะที่จะกดได้ในเขาผมนี่ก็คือ สำหรับ VIP บวกนะแต่ผมกดได้นะฮะซึ่งผมขอสิทธิ์จากแอดมินเลยนะ <laughs> ในเขาผมนะฮะเอาไงสู้เปล่าสู้เปล่าในเขาผมนะฮะโอเคเดี๋ยวจะลองไปตรงนี้ดูก่อนนะตรงนี้จะเป็นแบบ kit PVP ในเขาสามารถแบบสู้รวมกันได้เลยในเช้าผมนะอะอะไรอะวะในเช้าผมนะก็จะเข้าไปดูนะฮะ โอเคนะฮะก็จะเป็นสนามประมาณนี้เลยในเช้าผมนะอาจจะรกรุงรังไปนิดหนึ่งนะด้วยเต็มไปด้วยกระบองเพชรที่แสนจะโหดร้ายในเช้าผมนะฮะก็ โอเคนะรอคนนั้นมานะจะมาหรือเปล่าวะ ฆ่าตัวตาย อ้าว อ๋อไอ้ด่านนี้ในเช้าผมนะมันจะไม่สามารถวาร์ปออกหรือ spawn ออกได้ในเช้าผมนะเราต้องฆ่าตัวตายเท่านั้นนั่นเองในเช้าผมนะขอบใจมากน้องพี่อุ้ย นะฮะ ซึ่งผมมาแค่ดูแบบว่า พื้นที่เท่านั้นเองในเช้าผมนะฮะอุ้ย <laughs> นี่มันกำลังมาในเช้าผมนะแล้วตรงนี้ใครโอ้นี่ไงนะฮะซึ่งคนนี้เขาฆ่าคนได้เยอะในเขาผมนะฮะเขาก็เลยแบบว่าเลเวล11เลยทีเดียวในเช้าผมทำไม map กูไม่โหลดวะชิบหายละในเช้าผมนะฮะก็ โอเคนะฮะก็สำหรับวาร์ปตรงนู้นนะเราต้องตายเท่านั้นนะถึงจะกลับมาตรงนี้ได้ในเช้าผมนะฮะก็ตอนนี้ผมเป็นเลเวลที่เลเวล2อยู่นะฮะเราสามารถพิมพ์ ปุ๊บอ้าวเชี่ยแม่งพิมพ์จุดก็ไม่ได้ เบลอ ในเช้าผมนะซึ่งจะเห็นได้ว่าผมมีเลเวล2ในเช้าผมนะก็เป็นน่าจะผมก็ฆ่าคนไปแล้วมากนะฮะแลดูโหดมาทันทีเลยในเช้าผมนะฮะ ก็ KKKK TV มึงเจอกูแน่มาไฟเปล่าทีละตัวเลยพวก มาดิมาคิดว่าโหดคิดว่าเก่าก็มาน้องเพ่ อ้าวไม่เข้าไปหรอวะมาแล้วมาแล้วในเช้าผมนี่ก็เป็น เขาเรียกว่า1 บวก 1นั่นเองนะครับฟาดไปหนึ่งทีนะ ฟาดไปหนึ่งทีนะเอ้ย ฟาดอีกหนึ่งทีฟาดไปหนึ่งทีนะฮะซึ่งชุดผมก็ขี้โกงอยู่แล้วนะ <laughs> full diamond กับดาบ diamond อีกโอ้โหแม่งโคตรโกงแล้วแถมยังมีแอปเปิลทองด้วยในเช้าผมนะก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวพอสมควรเลยในเช้าผมนะฮะก็สำหรับผมนะเฟี้ยวฟ้าวนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้เซตนี้เหมือนผมนะก็สามารถเติม นะฮะเติมมันจะมีบอกอยู่ตรงแชทอะนะฮะมันจะบอกอยู่เติมได้ที่ไหนอะไรบ้างหรือว่าไปอ่านตรงแถวๆเนี้ยมันมีบอกนะฮะเซิร์ฟเวอร์ไหนเขาไม่ให้เติมในบ้านแล้วนะฮะโอเคนะผมจะทำการบวกอีกทีเอ้าไอ้แค่พวกมึงบวกกันไม่รอกูเลยในเช้าผมนะฮะก็ผมจะทำการบวกรอบนี้รอบสุดท้ายผมก็จะทำการปิดคลิปเลยดีกว่าในเช้าผมนะ ซึ่งไม่ต้องถามเลยนะว่า ทำไมคนเล่นน้อยจังในเช้าผมซึ่ง ผมอัดตอนแบบดึกๆเลยในเช้าผมนะดึกๆเลยในเช้าผมนะก็มันก็เลยไม่ค่อยมีคนในเช้าผมนะซึ่งมันคือเป็นจุดประสงค์ของผมเองนะฮะก็ถ้า แบบว่าถ้ามันมีคนเล่นเยอะๆใช่ไหมผมจะแหลกนะครับผมนะเครื่องกากเองเน็ตกากเองนะฮะโทษใครไม่ได้นะฮะเราต้องมาเล่นแบบ ลักแบบว่า แอบเล่นประมาณนี้นะลักเล็กขโมยน้อยเหี้ยอะไรไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้จะพูดนะฮะ โอเคเราทำการดวลกันนะฮะดวลกับคุณโอ้โหแหลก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 นะฮะซึ่งเวลาเรา warp ผมจะแหลกนะฮะ โอ้โอ้โอ้ มาดิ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 เอ้ยกลัวที่ไหนกลัวกลัวกลัวที่ไหนกลัว กลัว กลัวที่ไหนกลัวที่ไหนฟาดหนึ่งทีฟาดอีกหนึ่งทีอยู่ไหนเอ้ยมันอยู่ไหนวะเอ้ยมึงเก่งอยู่วะมึงเก่งมึงเก่ง มึงเก่งก็ยังไงก็สู้ผมไม่ได้นะรู้จักก็ว่า SeeKerTV รู้จักว่ารู้จัก SeeKerTV เปล่าน้อง รู้จักว่าฟาดหนึ่งทีในเช้าผมนะฮะก็ตายหาไปเลยที่เรียบร้อยเลยในเช้าผมนะก็เฮ้ยผมเลเวล3เลยเห็นไหมคือเราแค่ปุ๊บมันก็เลเวลจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยในเช้าผมนะฮะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับจะทิ้ง IP ไว้ใต้คลิปเลยในเช้าผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม bye สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย
Yeah.